สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับผมออฟครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่ก็คือรายการหุ้นเด่นของรอบวันประจำวันที่ 7 เมษายน 2564 ครับก็เรียกได้ว่าตลาดยังทำท่าไม่ดีเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับปิดที่ 1,556 จุดนะครับซึ่งหลายๆโบรกคาดการณ์ไว้ว่าตลาดไม่น่าจะหลุด 1,550 แต่ว่าดูทรงกราฟแล้วนะครับผมแวะไปดูเซตมาเมื่อสักครู่นี้พรุ่งนี้มีโอกาสเปิดโดดลงครับเพราะว่าจอดแนวรับแล้วนะฮะถ้าเปิดโดดลงนะครับคือจบเทรนละในรอบนี้สำหรับเซตนะ ก็อาจจะลงมาสร้างฐานใหม่นะครับใครอยากรู้รายละเอียดยังไงก็ไปดูรายการแอบมาบอกได้นะครับผมได้ทำการอัปเดตให้ดูทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับเกี่ยวกับเซ็ต50แล้วก็ตัว SET Index ครับ แต่ก็มาดูทางฝั่งของหุ้นติดสแกนนะครับย้ำนะว่าติดสแกนนะผมไม่ได้หาหุ้นมาเองนะครับคือมันติดสแกนด้วยโปรแกรม eFinance นะครับที่ผม ตั้งค่าไว้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เนี่ย ผมเอาหุ้นนะครับที่มาวิเคราะห์เพื่อนๆได้ดูกันเนี่ยเอามาจากสแกนนะซึ่งผมไม่รู้ว่าหุ้นตัวนั้นมันจะ break high หรือไม่ break high นะครับมันจะวิ่งไปไกลแล้วหรือยังไม่วิ่งนะครับแค่หุ้นที่มันติดเงื่อนไขสแกนของผมนะครับมันติดมาตรงนี้ผมก็เอามาวิเคราะห์เพื่อนๆได้ดูกันนะไม่ได้หามาเองนะบอกไว้ก่อนครับบอกอีกทีนึงเผื่อมีเพื่อนๆใหม่เข้ามาดูนะเพราะว่าโดนหลายคอมเมนต์นะครับว่าหุ้นมันขึ้นไปแล้วเอามาบอกทำไมอะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ตลกดีนะครับ จริงๆหุ้นขึ้นไปแล้วเนี่ยผมมองว่าเป็นโอกาสนะ พอขึ้นไปปุ๊บนะครับมันไกล stop loss ผมก็ไม่เล่นแต่ถ้ามันทิ้งตัวลงมาใกล้ stop loss อันนั้นผมเล่นเพราะว่าตลาดมันเลือกทางแล้วว่าเป็นขาขึ้นเราไม่ต้องไปนั่งเดาฮะว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นนะจังหวะที่เราไม่ต้องนั่งเดาคือจังหวะที่มีการกลับตัวครั้งแรกใช่ไหมอย่างที่แฟนคลับหุ้นเด่นนะครับได้ดูกันมาตั้งแต่เดือน ปีที่แล้วอ่ะเดือน7ปีที่แล้วนะครับเนี่ยจังหวะกลับตัวนี่คือจังหวะแรก แล้วก็พักตัวอันนี้เราก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าเราควรจะวางแผนการเล่นตรงไหนซึ่งเคสที่ดีที่สุดล่าสุดเลยคือสตาร์กนะครับสตาร์กอยู่ในโซนพักตัวตรงนี้นะ แล้วปัจจุบันนี้เป็นไงฮะออกไปแล้วเป็นเทรนไปแล้วใครไม่มีตรงนี้ถามว่ามาตามแถวนี้ได้ไหมก็เดี๋ยวเราดูนะครับเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ดูว่าตามได้ไหม แต่ส่วนหุ้นที่มันเป็นขาขึ้นมาแล้วแล้วพักตัว ออกข้าง แล้วอยู่ดีมี new high เปรี้ยงขึ้นไปอย่างเงี้ยเป็น big white อย่างเงี้ยถามว่าผมตามไหม ไม่ครับถ้าไกล stop loss ผมไม่เล่นอยู่แล้วนะอันนี้ให้ how to กันก่อนนะครับก่อนที่จะเข้ารายการนะเพราะว่ามีเพื่อนใหม่เข้ามาดูเยอะนะถ้าเจอ big white แบบนี้ผมไม่เล่นอยู่แล้วแต่ว่าเอาเข้า favorite นะ พอราคาทิ้งตัวลงมาแล้วเริ่มยืนได้นั้นเจอกันครับ เจอกันแน่ๆเพราะว่าเมื่อราคามันทิ้งตัวลงมา แล้วไม่หลุด low ไม่หลุด stop loss นะครับแล้วเริ่มมีจุดกลับตัวใหม่นะสร้างคลื่นใหม่ผมก็จะเนี่ยจะมีผมอยู่แถวๆนี้ฮะแล้วก็ ถือไปกับเขาถือไปกับเขาประมาณนี้นะครับนี่คือเทคนิคนะครับที่ใช้บ่อยๆเพราะว่าหุ้นที่มันเลือกข้างแล้วมันเล่นง่าย ส่วนหุ้นที่สะสมกำลังถามว่าเล่นง่ายไหมก็ ไม่ง่ายไม่ยากครับ แค่ความเสี่ยงมันต่ำเท่านั้นเองก็เลยสนใจนะ แล้วก็เอา Elliott Wave มาจับด้วยนะครับ เพราะว่าหุ้นสะสมกำลังส่วนมากมันอยู่ใน wave 2ไง อย่างที่เคยเล่าให้ฟังกันบ่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ how to กันก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูรายการนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเริ่มวิเคราะห์หุ้นตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกที่ติดสแกนมาในวันนี้คือ AJ AJ เช่นเคยครับ ในคลื่นย่อยเนี่ย ผมมองว่าเป็นสะสมกำลังครับ ทรงเดียวกับ Stark นั่นแหละ มีขึ้นพักทะลุออกข้างครับ เห็นไหม แต่ว่ามาดูฝั่งนี้ครับ Net Income นะครับ โตนะ โตแบบนี้ราคาไม่ขึ้น หมายความว่ายังไงฮะ <laughs> เราไม่ลงด้วย หมายความว่ายังไงครับ ก็เดาๆกันนะครับว่าชุดนี้น่าจะอยู่ใน wave 2ของคลื่นย่อยคลื่นนี้นะครับ ถ้าออกจากกรอบตรงนี้นะของ wave 2ไปได้นะครับ โซน 20.4 เนี่ยซึ่งเป็น high เดิมเนี่ยก็อาจจะไปถึงนู่นฮะ 23.5 ได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ นี่คือคลื่นย่อย มาดูคลื่นใหญ่กันบ้าง ขึ้นพักทะลุสะสมกำลังครับ คลื่นใหญ่เนี่ยออกไปทางทรงเถ้าแก่น้อย TKN นะ แต่คลื่นย่อยเนี่ยออกมาทาง Stark ลองเอาไปดูเป็นเคสนะครับ คลื่นใหญ่ก็สวยครับ คลื่นย่อยก็สวยเหมือนกันนะถ้าใครจะวางแผนการเล่นตัวนี้นะครับ จุด stop loss ผมให้ไว้ที่ 18.4 ห้ามหลุดนะ แนวต้าน 23.5 ครับ ตัวถัดไปครับ PHOL นะครับ ตัวนี้ PO นั่นเอง ก็เรียบร้อยครับ ราคา break high ขึ้นมา อันนี้ถือว่าแรงมากๆ ก็เข้าอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่ผมยกตัวอย่างให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ เจอแบบนี้ทำไงครับ มองหา stop loss ก่อนเลยนะครับ stop loss อยู่ที่เท่าไหร่ 2.8 ตอนนี้ 3.3 เล่นไหม ไม่เล่นครับ แต่เข้า favorite ไว้เพราะว่าหุ้นที่มัน break high พร้อม volume มันพร้อมจะไปต่ออยู่แล้วนะครับ net income ก็โตนะครับ ส่วนกราฟมันก็นี่ฮะ มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกนะ กราฟมันมีแนวต้านอยู่ถึง 4.5 เลยนะ 4.5 แล้วก็ประมาณ 5 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เอาเข้า favorite ไว้ ก็ค่อยวางแผนการเล่นตอนที่ราคาเขาพักตัวลงมานะครับ ตัวถัดไปครับ T รับมาสักทีนะครับ เนี่ยหลังจากราคาออกจากกรอบได้ กรอบของเขาก็ประมาณนี้ฮะ 2.34 2.36 แท่งนี้เป็น big white นะครับ break เสร็จปุ๊บ ถ้าจังหวะ break กับ stop loss ไกลกันไม่เล่น แต่ว่าเวลาราคาทิ้งตัวลงมา เห็นไหม นี่คือต้นทุนกับ stop loss เริ่มใกล้ละ แล้วก็เริ่มมีการยืนของราคาช่วงโซนประมาณ 2.36 ซึ่งเป็นแนวต้านที่เป็นแนวรับนะครับ วันนี้ก็มีอะไรครับ bullish engulfing ซึ่งไม่ได้เกิดครั้งแรกนะ เกิดมาแล้วครั้งหนึ่งในช่วงพักตัว แล้วมาเกิดที่เดิมด้วย โซนราคาเดิมด้วยนะครับ หมายความว่าโซนนี้นะครับ ราคาน่าจะไม่หลุดลงไปกว่านี้ละ โซน 2.36 2.34 นะครับ น่าจะไม่หลุดละ เหลือทางเดียวคือทางขึ้นครับ ก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยขึ้นเมื่อไหร่ แต่ว่าโอกาสขึ้นมากกว่าลงแน่ๆ เพราะว่าเทรนด์ภาพรวมนะครับ เป็นขาขึ้นนั่นเอง และถ้าขึ้นแล้วนะครับ ก็มองแนวต้านใกล้ๆเลย 3 บาทนะครับ แล้วก็แนวต้านต่อไป 3.5 ครับ ส่วนจุด stop loss ให้ไว้ที่โซนยืนไปแล้วเนาะ 2.34 2.36 นะครับ ตัวถัดไปครับเดมโก้ ตัวนี้ก็เลือกทางขึ้นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมตีคลื่นใหญ่ให้ดูก่อนนะครับ คลื่นใหญ่เนี่ยวันนี้มีการเปิด gap ข้ามด้วย อันนี้ถือว่าสวยครับ แต่ว่าใครดูหุ้นเด่นก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเขาติดสแกนมา นานพอสมควรแล้วมีขึ้นพักทะลุนะฮะแล้วก็ทิ้งลงมา ช่วงโซนนี้ก็ติดสแกนครับ ใครที่ทำการบ้านนะครับ ว่าหุ้นตัวนี้อยู่ในโซนสะสมกำลังก็จะได้ของโซนประมาณนี้ 3.3 นะครับ เพราะว่าใกล้ stop loss นั่นเอง stop loss เท่าไหร่ครับ 3.16 เนี่ย 3.3 นิดเดียวนะฮะ 14 สตางค์เท่านั้นเอง พอราคาเลือกเป็นเทรนแล้วเป็นไง RR คุ้มมากครับ คุ้มมากปัจจุบันนี้ขึ้นมาไกลแล้ว แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีของถามว่าวางแผนการเล่นได้ไหม ส่วนตัวผมมองว่ายังนะ เพราะว่ามันไกลจุด stop loss เกินไป จุด stop loss นะครับ ในคลื่นย่อยตรงนี้ผมเห็นที่โซน 3.34 ครับ ตอนนี้ราคาออกจากแนวต้านใหญ่ขึ้นมาได้ ผมมองว่าต้องมีแรงขายซะก่อน น่าจะมีแรงขายเพื่อทดสอบนะครับ แนวต้านที่เป็นแนวรับเนี่ยว่าจะเอาอยู่ไหมนะ แล้วถ้าลงไม่ลึกนะครับ เรา break high ต่อได้นั้นถึงจะน่าสนใจนะครับสำหรับผมนะ แต่ว่าใครใจร้อนอยากมีของอยากวางแผนการเล่นเลยก็ใช้โซนประมาณ 3.34 นะครับ เป็นจุด stop loss ครับ ส่วนแนวต้านเดี๋ยวไปดูที่กราฟมัน กราฟมันอยู่โซนประมาณ คือตอนนี้ 3.48 แล้วไง เราก็ใช้จิตวิทยาไปเลยนะครับแนวต้านจิตวิทยาก็คือ 4 บาทนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น 4 บาท 50 นะครับ แล้วก็มองไปที่ 6 บาทเลยนะครับ เป็นแนวต้านนะ ตัวถัดไปครับ PAF ครับ PAF นะ ตัวนี้ก็เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนครับ เห็นไหมว่าเขาเลือกขึ้นมานานแล้ว แล้วก็มีการ break away gap ช่วงโซนนี้ครับ ออกจาก gap ได้ปุ๊บพักตัว 5 วัน break ต่อ ถามว่าตรงนี้เล่นได้ไหม ส่วนตัวผมมองว่าเล่นได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไกลจุด stop loss ก็ตามนะอย่าเพิ่งงงนะว่าทำไมเล่นได้ มันคนละกรณีกันนะครับ ถ้าราคามันออกจากกรอบเลือกเป็นเทรนแล้ว แล้วราคา break high ขึ้นไปเนี่ย ถ้าเรามองว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นไปแล้ว เราเล่นได้นะครับ เราวางแผนกันเล่นได้ แต่ว่าถ้าราคามันอยู่ในช่วง sideway แล้วเพิ่งเบรกแล้วเป็น big white อ่ะ อันนั้นส่วนตัวผมว่าไม่น่าเล่น เพราะว่ามันมีโอกาสโดนตบกลับเข้ามาที่กรอบเดิมได้นะลองแยกแยะดูนะครับ ตอนที่มันเป็นเทรนอันนั้นน่าเล่น แต่ว่าตอนที่มันไม่เป็นเทรนอันนั้นไม่น่าเล่น มันคนละกรณีกันนะครับ แล้วก็ใครที่ดู wave เป็นก็จะเข้าใจว่าทำไมตรงนี้เราต้องมีของนะ สำหรับตัว PAF นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็น case study ในอดีตนั่นแหละ แต่มาดูปัจจุบันกันดีกว่า ถามว่าปัจจุบันยังน่าสนใจไหมสำหรับ PAF เนี่ย ราคา break high ล่าสุดขึ้นไปละ ส่วนตัวผมมองว่านะครับ น่าสนใจนะ เพราะว่าพักตัวแค่ 6 วันนะครับ แปลว่าแรงขายน้อย แล้วก็ลงมาไม่ลึกด้วยนะครับ จุด stop loss ของตัวนี้อยู่ 1.44 ปัจจุบัน 1.83 นะครับ มีโอกาสจะขึ้นได้อีกนะ แนวต้านจิตวิทยามองที่ 2 บาทนะครับ แล้วก็ถัดไปก็มองที่2บาท50สตางค์ครับ ตัวถัดไปครับ ADB ครับ ตัวนี้ออกมา sideway นานมาก แล้วทรงการพักตัวนะครับ คล้ายๆกับกันกุลด้วย เดี๋ยวมาดูตัวอดีตกันก่อนนะ ว่าราคาออกมาจากกรอบได้เมื่อไหร่นะครับ นี่ฮะ เบรกครั้งแรกนะครับ ในช่วงที่ sideway นานๆเนี่ย อันนี้คือออกจากกรอบ อันนี้ผมไม่มีของนะ แต่ว่าพักตัว 2 วันแล้วเบรกตรงนี้ผมมีของละ <laughs> แต่ผมขายของไปแล้วช่วงโซนนี้นะมัน sideway นานนะครับ ผมก็เลยเผ่นนะ แต่ถามว่าปัจจุบันเนี่ยมัน break high ขึ้นไปเนี่ยทำยังไงดี วางแผนการเล่นได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าราคาเขาออกจากกรอบได้แล้ว กรอบ sideway สะสมกำลังเนี่ยค่อนข้างหนักนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเทียบตรงนี้ต้นทุน 2.12 stop loss 1.79 ใครรับได้ ก็วางแผนการเล่นได้นะ แต่ใครรับไม่ได้ก็อาจจะต้องปล่อยไปก่อนนะ รอให้เขาสร้างคลื่นย่อยใหม่ค่อยวางแผนการเล่นนะครับ ส่วนคนที่มีของอ่ะแล้วยังไม่ได้ขายอ่ะสามารถ run profit ต่อไปได้นะ เพราะว่า ทรงกราฟใน time frame day ยังไม่เสียทรงครับ แล้วก็ time frame มันก็ขึ้นได้ดีด้วย แล้วก็ตรง net income ครับ เนี่ยเห็นไหมวิ่งขึ้นแบบ <laughs> วิ่งขึ้นแรงมากอะ่ะ ไม่มีเหตุผลที่จะลงละ นอกจากกราฟจะเสียทรงนะครับ แนวต้านมองไปเลย 3.36 ครับ นะน่าจะไปถึงได้ ส่วนจุด stop loss นะครับ ให้ไปแล้วเมื่อกี้นี้คือ 1.79 นะครับ ตัวถัดไปครับทาคุนิอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ น่าสนใจยังไงมาดูกันนะครับ ภาพรวมเนี่ยเป็นขาขึ้น high สูงขึ้น high สูงขึ้น high สูงขึ้น และ high ใหม่ก็เพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้ครับ จุด low เช่นเดียวกันครับ low สูงขึ้นเรื่อยๆ นี่คือลักษณะของขาขึ้นที่ดีนะครับ high ต้องสูงขึ้น low ต้องสูงขึ้นครับ ถึงจะเป็นขาขึ้น และการพักตัวของขาขึ้นคือโอกาสนะครับ บางคนเห็น big white แบบนี้ไม่กล้าเล่นไม่เป็นไรครับ แต่ว่าพักตัวลงมานั่นคือโอกาส เราต้องหัดมองนะครับ มองกราฟทรงแบบนี้ให้ออก แล้วเราจะสามารถเริ่มวางแผนการเทรดเองได้นะ มาดูต่อนะครับ จังหวะปัจจุบันนี้ของทาคุนิตอนนี้สามารถ break high ขึ้นมาได้ละ แนวต้านแน่นอนเรามองที่ 1 บาทนะครับ เป็นแนวต้านจิตวิทยานะ ส่วนจุด stop loss นะครับ 0.77 ปัจจุบัน 0.92 ครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ ถ้าผ่าน 1 บาทไปได้ก็อาจจะวิ่งยาวได้อีกนะครับ อาจจะไปบาท 20 ถึงบาท 50 เลยนะ เพราะฉะนั้นใครที่ มีตัวนี้อยู่นะครับ อาจจะต้อง นั่งทับมือตัวเองต่อไปครับ เพราะว่าทรงกราฟยังไม่เสียทรง แต่ใครยังไม่มีก็วางแผนการเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวถัดไปครับแซมครับ SAAM นะครับ หุ้นตัวนี้ โอ้โห คือเปิด gap ขึ้นมา 2 วันแล้วอะตามไม่ทันหรอกครับนะถ้าใครไม่ได้ ATO ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าจะมาซื้อตรงนี้ก็ซื้อไม่ได้หรอก ส่วนตัวผมก็คงจะไม่เล่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเทรนด์แล้วก็ตามนะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับ ว่าจะรับได้ขนาดไหนนะครับ ว่าจุดต้นทุนกับจุด stop loss มันห่างกันขนาดไหน ถ้าห่างกันเท่านี้คุณรับได้ไหม ถ้าคุณรับได้คุณเล่นนะครับ ถ้าคุณรับไม่ได้คุณไม่เล่น เหมือนผมเนี่ย ถ้าคำนวณแล้วมันไกลผมก็ไม่เล่นนะ ส่วนแซมตัวนี้นะครับ ก็เปิด gap ไปอีกแล้ว ถ้าจะให้เล่นตอนนี้ก็ไม่เล่นอยู่ดีครับ ใครอยากเล่นก็ ต้องหน้างานน่ะ คือเราต้องดู กราฟนาทีรายนาทีนะครับ หาทรงให้ดี หาจุด volume เข้าให้ได้นะครับ เราถึงจะวางแผนการเล่นหน้างานได้นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมไม่คอมเมนต์ดีกว่า ส่วนใครที่มีของอยู่ก็ run profit ต่อไปนะครับ อาจจะใช้ gap นะ ฐาน gap ตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่โซน 2.72 นะครับ เป็นจุด stop loss ได้ครับ ตัวถัดไปครับ BSBM นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยนะ ค่อนข้างสวยมาก ราคาออกจากกรอบมาแล้ว เห็นไหม หลังจากออกจากกรอบได้นะครับ ก็มีการพักตัว 2 วันแล้วทะลุ high นะครับ วันนี้เป็นการวิ่งต่อเนื่องนะครับ จุด stop loss ของตัวนี้นะจะอยู่ที่โซน 1.24 ปัจจุบันราคา 1.40 ครับ ส่วนแนวต้านนะครับมองที่ 1.84 ครับใน time frame month ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ราคาต้นทุนกับจุด stop loss ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ตัวถัดไปครับ Stark ตัวนี้ก็ แน่นอนครับดู net income โตขนาดนี้นะครับ ไม่มีเหตุผลที่หุ้นจะลง แล้วก็พอเขาลงมานะครับ โซนประมาณ 4 บาทเนี่ยที่เป็นแนวรับในอดีตนะครับ ก็มีการกลับตัวขึ้นพักทะลุแล้วก็สะสมกำลังครับ นี่ก็เป็นหุ้นที่ ทำทรง wave 1 wave 2นะที่ผมมองไว้นะครับ เพราะว่าสะสมกำลังอยู่นานพอสมควร ใครที่ทนถือคงเบื่อไปแล้วล่ะนะคงขายไปแล้ว แต่ใครที่แบบทนได้นะครับ ตอนนี้ก็นะน่าจะเป็นกำไรไปละ แล้วก็ปัจจุบันนี้ราคาก็ออกจากกรอบแล้วด้วยขึ้น wave 3แล้วด้วย มองที่ 5.10 นะครับ อันนี้คือ wave 3ของคลื่นย่อยนะ ไม่ใช่คลื่นใหญ่ตรงนี้นะครับ แค่คลื่นย่อยเท่านั้นเอง มองที่ 5.10 ไว้ก่อนแนวต้าน ถ้าถึงแล้วมี price action กลับตัวก็อาจจะต้องแบ่ง take profit ออกครับ ส่วนใครไม่มีถามว่าตรงนี้ตามได้ไหม ก็ต้องมองที่จุด stop loss นะครับ stop loss 4.16 ถ้าคุณรับไหวนะครับ คุณรับได้ก็ ลองทำ MM แล้วก็วางแผนการเล่นได้ครับ แต่ว่าถ้ารับไม่ได้ไปหาตัวใหม่เล่นนะ ตัวถัดไปครับ PTL ครับ อันนี้ภาพรวมเป็น sideway ครับ ผมให้กรอบใหญ่ไปเลย เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้น่าจะนานแล้วนะ โซนแนวรับ 21.8 นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับ ผมมองไว้ที่ 25.5 ครับ ถ้าจะเล่นตัวนี้นะครับ ลงมาเก็บนะฮะ เด้งขาย ลงมาเก็บเด้งขายนะครับ เพราะว่ามันเป็น Channel Trade ค่อนข้างชัดเจนครับ แต่ว่าถ้าหลุดแนวรับเมื่อไหร่นะครับ ต้องเพ่นให้ทันนะ เพราะว่าการสะสมกำลังตรงนี้นานเนี่ย แล้วราคาเลือกลงจะลงแรงนะครับ ตัวถัดไปครับ BM ตัวนี้มาไกลแล้วฮะ น่าจะต้องผ่านเลยนะครับ ใครมีของก็ run profit ต่อไป น่าจะยังไม่หลุด EMA นะ ส่วนคนไม่มีของครับ ไม่แนะนำเลยนะฮะ เพราะว่า <laughs> มันมาแรงมากแล้วก็มันวิ่งมาไกลมากแล้วนั่นเองครับ ถ้าจะมีของจริงๆอ่ะ คุณต้องได้ของช่วงโซนประมาณ 3.16 แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือ 3.66 นะครับ นี่คือจังหวะที่น่าซื้อมากที่สุดนะครับ ในช่วงที่วิ่งขึ้นมาชุดนี้ ตัวถัดไปครับ STGT นะครับ โอ้โห มาสักทีนะครับ ถือมาตั้งแต่มาราธอน1เลยนะ ใครที่เรียนมาราธอนรุ่นที่ 1 ก็จะรู้ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้ หุ้นตัวนี้มีความน่าสนใจนะครับ แล้วปัจจุบันนี้ราคาก็ ตอบสนองแล้ว ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาก็สามารถขึ้นได้สักทีนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นการ break away gap ด้วยนะ โซนนี้นะครับ ก็น่าจะไปต่อได้เลยนะครับ แนวต้านมอง 47.25 ครับ ถ้าทะลุได้ก็ไปต่อครับ ส่วนจุด stop loss นะครับสำหรับคนที่ run profit มาตั้งแต่ช่วงสะสมกำลังนะครับ ก็ให้ใช้ gap ก็ได้นะครับ gap ช่วงโซนประมาณเอา gap บน gap ล่างดี <laughs> ถ้า gap บนยังกลัวไม่รอดนะฮะ แต่ก็ลองดูฮะ ใครอยากใช้ gap บนเลือก 43.50 นะครับ เป็น stop loss ครับ ใครอยากใช้ gap ล่างนะครับ เลือกโซน 42 บาทเป็น stop loss ครับ ส่วนใครอยาก stop loss ตาม Dow Theory นะครับ ก็ให้ใช้โซน 41 บาทเป็นจุด stop loss ครับ ตัวถัดไปครับ STA ครับ อันนี้ก็อยู่ในมาราธอน1เหมือนกันนะครับ พวกเราก็ นำหุ้นตัวนี้มาวิเคราะห์นะครับ STGT กับ SCA เนี่ย และปัจจุบันนี้นะครับ SCA เนี่ยหลังจากพักตัวมานานมาดูกัน ก็เริ่มมีการขึ้นพักทะลุให้เห็นอีกแล้วครับ แบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับตัวเพื่อสร้างคลื่นใหม่ในเทรนขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ อันนี้ถือว่าสวยมากจุด stop loss นะครับ จะอยู่โซนราคา 45 บาท แนวต้าน 56.75 ครับ ถ้าผ่านได้ก็วิ่งต่อครับ ตรงนี้นะครับเป็นการเบรกครั้งแรกเป็น N ยกหางครั้งแรกนะ สามารถวางแผนการเล่นได้ หรืออยากจะรอให้เขาลงมาสะสมกำลัง ค่อยวางแผนการเล่นก็ได้ครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาจะพักตัวสะสมกำลังไหมหรือว่าเบรกก็จะไปเลย อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ต้องรอดูที่หน้างาน ตัวถัดไปนะครับ HFT นะครับ ตัวนี้ก็ พักตัวอยู่ครับ เลือกเป็นเทรนขาขึ้นแล้วเห็นไหม break high จากกรอบใหญ่ได้นะครับ ก็วิ่งขึ้นมาสักพักหนึ่ง แล้วก็เริ่มพักตัว ตอนนี้เริ่มยืนครับ ก็ ถ้ายืนโซนนี้ได้ไม่หลุดแนวรับโซนประมาณ 6.5 นะครับ ก็น่าจะไปต่อได้นะให้แนวรับไว้ตรงนี้ใกล้ๆเลย 6.5 นะครับ แต่ว่าถ้าหลุด 6.5 ถามว่าจะเสียทรงไหม ส่วนตัวผมมองว่ายังเพราะว่าถ้าให้ดูแนวรับตาม Dow Theory จะอยู่ค่อนข้างลึกครับ ซึ่งมันไม่คุ้มหรอกถ้าจะคำนวณการเล่น ก็คำนวณที่ 6.5 แล้วกันนะครับ ถ้าใครจะทำ MM ตรงนี้นะ แล้วก็มองแนวต้านที่ 7.6 ไว้ก่อน ถ้าผ่าน 7.6 ได้ก็จะเป็นการวิ่งขึ้นต่อเนื่องนะครับในคลื่นชุดใหม่ แต่ผมมองว่าใกล้ๆนี้ผมว่าน่าจะมี N ยกหางขึ้นพักทะลุน่าจะมีแถวนี้นะครับ ก็ใครชอบตัวนี้ก็ลองเฝ้าดูนะ ตัวถัดไปนะครับ KCE ครับ ทรงการพักตัวของ KCE เนี่ยผมนึกถึงอะไรรู้ไหม ผมนึกถึง STGT ครับ มันยกขึ้นเรื่อยๆ มันยกขึ้นเรื่อยๆ มันบีบขึ้นเรื่อยๆนะครับ High ก็ ค่อยๆ ขยับขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมยังไม่ขึ้น นะครับ ตัว Net Income ก็ดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าทำไมยังไม่ขึ้น แค่ ยังไม่มีคนลากหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า ทรงแบบนี้เนี่ยคือมันก็พร้อมขึ้นแหละ โลมันยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็รอนะครับ รอจังหวะที่มีการ break high ชัดเจนซะก่อนนะ ค่อยวางแผนการเล่นสำหรับตัว KCE นะครับ และเมื่อไหร่ที่เขา break high ชัดเจนแล้วก็น่าจะติดสแกนมา ตอนนั้นค่อยมาอัปเดต stop loss กันอีกรอบหนึ่งครับ ตัวถัดไปครับ SCM ครับตัวนี้สวยครับ ตัวนี้น่าจะ อันนี้ไม่รู้พื้นฐานนะ เพราะว่าตัว net income ยังไม่โชว์นะครับ แต่ว่าภาพรวมเป็นขาขึ้นชัดเจนครับนี่ฮะ ก่อนเขาจะขึ้นเขาก็มีการสะสมกำลังเหมือนกับหุ้นหลาย ๆ ตัวนะครับ ที่เราวิเคราะห์กันมา แล้วพอเกิด big white เกิดอะไรขึ้นครับ เนี่ยผ่านแนวต้านมาได้เสร็จปุ๊บโดดโดดโดดมา แล้วเราทำอะไรได้ เราทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจาก กราฟจะเริ่มมีการยืนนะครับ เนี่ยโซนนี้ก็มายืนแถวๆโซน gap นะครับ ทิ้งตัวลงมาไม่หลุด แล้วก็มี N ยกหางตรงนี้ขึ้นพักทะลุนี่ฮะจังหวะที่เราควรจะวางแผนการเล่น นะครับ ทั้งจังหวะย่อเอยจังหวะ N ยกหางเอยนะครับ เราควรจะวางแผนการเล่นนะทำตามสัญญาณเขาเรียก ถ้าไม่ทำตามสัญญาณก็หาจุดเล่นไม่ได้ทีก็ไม่ได้เล่นนะฮะ จะรอจุดชัวร์ที่สุดนะครับ ซึ่งจุดที่ชัวร์ที่สุดที่เราคิดไปเองอ่ะส่วนมากนะครับ มันจะเป็นจุดที่เขาจะลงแล้วจะเปลี่ยนเทรนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อสัญญาณมาก็ต้องวางแผนการเล่นให้เป็นนะ ส่วน SCM นะครับ ตอนนี้ก็เป็นทิศทางขาขึ้นชัดเจนครับ เป็นการ break high รอบที่ 2 หลังจากออกจากกรอบ sideway มาได้ จุด stop loss ของเขานะครับ ค่อนข้างลึก 2.98 ครับ ปัจจุบัน 3.82 นะ ถ้ามีการสร้างคลื่นใหม่จึงจะน่าสนใจนะครับ ส่วนตัวผมมองอย่างนี้นะ ถ้าไม่มีการสร้างคลื่นใหม่ก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรกับตัวนี้ครับ ตัวถัดไปครับ TMT ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยู่ในรายการ The Stock นะครับ ค้นฟ้าหาหุ้นเด้งนะครับ รายการใหม่ของช่อง Money Hero ใครยังไม่ดูก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เป็นรายการใหม่ นี่น่าจะเป็น 4 EP ละนะครับ หุ้นตัวล่าสุดที่นำมาวิเคราะห์จะเป็นตัวชายโยนะครับ ใครยังไม่ได้ดูก็รีบไปดูครับ ก่อนที่หุ้นมันจะวิ่งก่อนนะ <laughs> เพราะว่ารายการนี้วิเคราะห์ตัวไหนวิ่งทุกตัวนะครับ เน้นๆเลยทีเดียว ลองไปดูครับ แต่มาดู TMT กันก่อนตอนนี้มีการ break high ได้อีกหนึ่งรอบละ เห็นไหมเนี่ยครับ ราคา break high ขึ้นมา แต่ดูไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่เป็น big white แต่ที่สังเกตเห็นนะครับ คือ volume peak ที่สุดตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ย อันนี้คือน่าสนใจ ถ้าใครจะวางแผนเล่นตัวนี้นะครับ จุด stop loss ผมให้ไว้ตรงนี้ 8.6 ครับ 8.6 นะ เพราะว่าเป็นทรงคลื่น Dow Theory ล่าสุดนั่นเองครับ ส่วนแนวต้านน่าจะทะลุ all time high ไปแล้ว โอเคครับ all time high ของเขาอยู่ที่ 9.45 ครับ ปัจจุบันปิดที่ 9.5 เป็น all time high เรียบร้อยครับ ก็ใครมีก็ run profit ต่อไปนะครับ ตัวถัดไปครับ SVI ครับ ตัวนี้ก็พักตัวอยู่นะครับ อยู่ในช่วงของการสะสมกำลังครับ มาดูคลื่นย่อยกัน ขึ้น พักนะครับ ทะลุ พัก ทะลุ เห็นไหม ในคลื่นย่อยชุดนี้นะครับ มีการเบรก2ครั้งแล้วแปลว่าอะไรครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาทิ้งตัวลงมายาวเลย 1 2 3 4 5 วัน 5 วัน แต่ว่าลงมาไม่หลุดจุด stop loss นะครับ stop loss ของเขาล่าสุดอยู่ที่โซนประมาณ 4.72 ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเช้านี้เลยนะ ใครที่เฝ้าตัวนี้อยู่แล้วก็เก็บทันที่ 4.8 นะครับกำไรคุณน่าจะประมาณ2ต่อ1เท่าไปแล้ว น่าจะเกิน 2 เท่าไปแล้วด้วย โซนนี้นะครับ เนี่ย ถ้าใครเฝ้าหุ้นเป็นนะครับ ก็จะได้ของดีราคาถูกฮะ ไม่ต้องรอเป็นเทรนด์นะครับ ก็ได้กำไรละ <laughs> แล้วก็เป้าหมายถัดไปของ SVI นะครับ ที่จะขึ้นไปก็มองที่โซนประมาณ5บาท40นะครับ ถึง5บาท50 มองโซนนี้นะครับ เป็น high คลื่นย่อยของเขา และวันนี้ก็ทำแท่งเทียนสวยเลยนะ เป็น bullish engulfing ครับ อันนี้ก็น่าสนใจครับ ส่วน stop loss ให้ไว้ที่เดิมนะครับ 4.72 ครับ ตัวถัดไปครับ ตัวสุดท้ายในวันนี้ก็คือ Com7 ครับ ก็ขึ้นมาเงียบๆนะครับ <laughs> น่าจะเป็นหุ้นที่ได้รับ น่าจะเป็นหุ้นที่ได้อานิสงส์จากโควิดด้วยนะสำหรับ Com7 นะครับ ก็มีการ break high นะครับ หรือยังไม่ break วันนี้ high อยู่ที่ 67.25 วันนี้ปิด 67.25 จ่อ high ครับ จ่อ high แบบนี้พรุ่งนี้มีโอกาสจะเปิดกระโดดขึ้นไปนะครับ แล้วก็วิ่งต่อได้เลยสำหรับ Com7 นะ ผมมองอย่างนี้นะครับ จุด stop loss ของ Com7 นะล่าสุดจะอยู่ที่โซนแท่งเขียวนี่เลยครับ 62.75 ครับ ถ้าราคาสามารถผ่าน 67.25 ไปได้นะครับ เราถึงจะ เลื่อน stop loss มาไว้ที่โซน 62.75 แต่ว่าถ้าราคาไม่สามารถผ่าน 67.25 ได้ เราจะใช้ stop loss ที่เดิมคือ 59.50 ครับ ใครที่มีตัวนี้ก็ run trend ต่อไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้น่าจะมาจากมาราธอนด้วยเหมือนกันนะครับ โซนนี้ฮะ มาวิเคราะห์กันก็โซนนี้นะครับ มันยังไม่มีจุดขายนะครับ ใครที่ถืออยู่ถือต่อนะครับ ส่วนใครไม่มีก็ คำนวณ MM ดีๆแล้วกันนะครับ จุด stop loss กับต้นทุนดีๆ ถ้ามันห่างเกินไปก็ไม่ต้องเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจุดที่เรารับได้เราก็สามารถวางแผนการเล่นได้นะครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์หุ้นทั้ง 20 ตัวในวันนี้นะก็อยากให้เพื่อนๆตั้งสติกันหน่อยเนาะตลาดลงมาเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าหุ้นที่เราถืออยู่มันยังไม่ลงมันยังวิ่งขึ้นได้เรื่อยๆอยู่ก็สามารถถือได้นะครับ แต่แค่บรรยากาศภาพรวมของตลาดมันจะไม่ดีเท่านั้นเอง หุ้นก็จะขึ้นได้ยากนะ เพราะฉะนั้นก็ ตั้งสติกันดีๆครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะสอบถามหุ้นของตัวเองว่าเป็นเทรนขาขึ้น หรือว่าขาลงนะครับ stop loss ตรงไหน แนวต้านตรงไหนนะครับ ก็สามารถพิมพ์ชื่อหุ้นนะครับ แบบนี้ตามกติกาเลยนะ พิมพ์ชื่อหุ้นตามด้วย #MoneyHero นะครับ ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะรวบรวมนะครับ ชื่อหุ้นให้นะเดี๋ยวผมจะเอาไปตอบคำถามของเพื่อนๆในรายการ #MoneyHero ที่จะลงให้ดูทุกวันอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้ก็นะน่าจะต้องถามกันมาเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตลาดกำลังจะหลุดโลแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตอีกทีหนึ่งให้สมาชิกได้ดูกันนะครับ และก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับคอร์สมาราธอนรุ่นที่ 3 ตอนนี้เราเปิดรับสมัครแล้วนะครับ ใครสนใจก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 เมษายนครับ และถ้าเกินวันที่ 16 เมษายนไปแล้วเราจะไม่รับเพิ่มแล้วนะ เพราะว่ามาเรียนหลังจากเพื่อนน่าจะตามเพื่อนไม่ทันแล้วครับ ส่วนเนื้อหาในคอร์สนะครับก็จะเริ่มต้นตั้งแต่มือใหม่เลยนะครับ ตั้งแต่คนที่ยังใช้โปรแกรมไม่เป็นเราก็สอนวิธีการใช้โปรแกรมนะครับ ทั้ง eFinance แล้วก็ตัว Finansia Hero ครับ เราจะได้ใช้ 2 ตัวนี้ในคอร์สครับ แล้วก็ผมกับอาจารย์พืชก็จะเปิดหน้าเทรดให้ดูกันเลยนะครับ เราจะมีรูปแบบการเรียนการสอนแบบ real time นะครับ แบบไลฟ์สดให้ดูช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ ระยะเวลาการเรียนก็ 4 สัปดาห์ครับ ก็คุ้มสุดๆแล้วนะฮะนะ <laughs> เปิดหน้าเทรดให้ดูนะครับ แล้วก็อยู่กับเพื่อนๆนะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงเที่ยงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ Line @moneyhero ตรงนี้ได้เลยครับ ก่อนจากกันไปเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง Money Hero ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ 27,412 วิวด้วยนะครับ ที่ เป็นยอดวิวของคลิปล่าสุดที่ลงไปวันจันทร์นะครับ โอ้โห ถือว่าใกล้ 30,000 แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่ช่วยกันแชร์ครับ เอาละครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการหุ้นเด่นรอบวันวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ